สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฟุตบอลเล่าเรื่องนะครับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ผม ภูมิใจมากอีกอีก อี พี หนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ผมก็ต้องการที่จะนำเสนอในอีกแง่มุมของฟุตบอลเช่นกันนะครับแล้ววันนี้นะครับใน อี พี นี้ผมได้แขกรับเชิญนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับก็คือน้องก๊อตนะครับหรือเจ้าอ้วนนะครับอรรถพลถมมานะครับเป็น อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับเคยได้ยินกันไหมครับว่าทำไมเยาวชนนะครับ ของทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับเก่งมากเลยนะครับทำไมเติบโตขึ้นมาแล้ว ถึงบางคนถึงไปไม่ถึงดวงดาวนะครับก็ น้องก๊อตเนี่ยต้องขอบพระคุณน้องก๊อตมากเลยนะครับที่ เต็มใจนะครับแล้วก็ยินดีที่จะหยิบเอาประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่ผ่านมาที่ผิดพลาดมานะครับแล้วก็ มีมุมที่ คิดได้นะครับนำมาเสนอนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า อี พี นี้มันเป็นจริงๆเป็นทุก อี พี นะครับแล้ว อี พี เนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่มีลูกๆหลานๆนะครับหรือมีพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังกำลังอาจจะอยู่ในความคิด แบบเดียวกันกับที่น้องก๊อตเคยเป็นมาก่อนนะครับถ้า รับฟังแล้วนะครับถือว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อาจจะนำไปเป็นตัวอย่างยกให้ให้แต่ละคนได้ ได้ฟังกันนะครับว่าเอ้ยทำแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะนะครับถ้า ทำอย่างนี้มันจะได้แบบนี้นะนะครับโอเคแล้วก็ เชื่อไหมครับว่า น้องก๊อตเนี่ยในช่วงที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับได้รับฉายานะครับจากพี่ๆสื่อมวลชนเลยว่าเป็นทายาทของ มิดฟิลด์เท้าช่างทองเลยนะครับโอ้โหอันนี้ ผม ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งเลยนะครับว่าตอนที่น้องเล่นฟุตบอลเนี่ยมัน โอ้มันมีความสามารถที่ สมควรได้รับฉายานี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงพร้อมกันแล้วนะครับอ๋อโอเคก่อนที่จะไปรับฟังบทสัมภาษณ์ของน้องก๊อตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับในทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับโอเคก็ไปติดตามกันเลยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก๊อตแนะนำตัวอีกทีครับ
สวัสดีครับ ผมอรรถพลถมมาครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อตครับ แต่ในวงการฟุตบอลเรียกอ้วนครับ
อ่า
อายุสามสิบครับ
อ๋อโอเคที่เห็นประวัติของก๊อตเนี่ยก็คือก๊อตได้ เป็นเยาวชนทีมชาติมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ก๊อตช่วยเล่า ช่วงที่ติดทีมชาติครั้งแรกให้ฟังได้ไหม
ก็มีโอกาสตอนแรกเลยก็มีโอกาสไปคัดติดอัสสัมชัญธนบุรีครับ แล้วก็อยู่มาได้ปีหนึ่งก็มี สิบสี่ ปีทีมชาติเปิดคัดครับ
อ่
ช่วงนั้นก็ไปคัดก็ได้เข้าไปติด ไปเล่นที่เกาหลีครับ
อ๋อ อ่าโอเคทีนี้เอ่อพอได้เข้าไปอัสสัมชัญธนบุรี แล้วที่ก๊อตเข้าไปคัด เยาวชนทีมชาติสิบสี่ปีเป็นครั้งแรกก๊อตรู้สึกยังไงตอนนั้น
ครับ ก็ครั้งแรกก็โหตื่นเต้นมากครับแล้วก็ แต่ก็เหมือน มีพ่อคอย support เบื้องหลังคอยเหมือนแบบจิตวิทยาให้เราแบบเต็มที่
อืม
ไม่ติดไม่เป็นไรเพราะเรายังมีโรงเรียน อัสสัมโรงเรียนดีๆได้เรียนได้เล่นบอลถ้ามีโอกาสสักวันก็ติดผมก็เล่นปล่อยเต็มที่ฟรีสไตล์ไม่เก่งถ้าเก่งจะเกิดความประมาทอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วตอนนั้นเราเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มาตั้งแต่
ครับ
แรกเลย
แต่แรกเลยครับ
อ๋อจุดอะไรที่ทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราต้องเล่นมิดฟิลด์
ก็ด้วย พ่อที่อยากให้ชอบกองกลางชอบเฉลิมวุฒิชอบหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากให้เล่นกองกลางอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ แสดงว่าตอนเด็กๆเลยเนี่ยพ่อก็จะพูดเรื่องของ ตำนานลูกหนังของเมืองไทยให้ให้ได้เห็นอย่างเมื่อกี้ที่ก๊อตพูดมา
ใช่ครับ ครับ
เฉลิมวุฒิอันนี้คือเราก็
ครับ
รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเอ่อพอทีมชาติสิบสี่ปีแล้ว ก๊อต เดินทางเส้นทางฟุตบอลยังไงต่อแบบว่าเอ่อก็ทีมชาติแล้วแล้วมีมีความฝันยังไงต่อไหม
ก็คือก็อยากติดทุกชุดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็อนาคตก็เล่นขึ้นไปเล่นบอลอาชีพลีกสูงสุดอะไรของประเทศครับ
เออ เออแล้ว ตอนที่เป็นเยาวชนทีมชาติแล้วกลับมาเล่นฟุตบอลปกติในโรงเรียนเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างกันไหม
ก็ ด้วยเรื่องที่เราไปเล่นต่างแดนอะไรเงี้ยครับมันก็ได้ประสบการณ์แล้วได้กลับมา
อืม
ว่า ไประดับเกาหลีเขาทำไมเขาถึงพัฒนาเร็วกว่าเราอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม
ได้ไปดูได้ไปซ้อมของได้ไปเก็บตัวที่ทีมชาติชุดใหญ่ของเกาหลีเก็บตัวครับ
อ๋อ ตอนที่เราเป็นเยาวชนชุดแรกสิบสี่ปี แล้วมีชุดไหนบ้าง
แล้วก็ขึ้นไปติดสิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปี
ครับที่ไปแข่งเอ่อที่สิงคโปร์ครับ
เออเออแล้วตอนสิบเจ็ดปีเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะเอ่อข้ามไปอีก เลเวลหนึ่งเนาะตอนนั้น
เออถ้าหัวเลี้ยวหัวต่อผมว่า สิบเก้าปีมากกว่าครับ
อ๋อก็คือตอนที่ที่เรา จบมัธยมด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ช่วงนั้นหัวเลี้ยวหัวต่อครับ
เออ แล้วตอนนั้นเนี่ยเอ่อตอนที่ช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเราจะต้องข้ามจาก เอ่อฟุตบอลนักเรียนนั่นแหละ
ครับ
ไปสู่ฟุตบอลอาชีพตอนนั้นก๊อตมองมองยังไงว่าอนาคตเรา วาดวาดฝันไว้ยังไงบ้าง
ก็คือจบม หก เลยก็คืออยากเล่นอาชีพเลยครับ
อืม
ก็คือ ก็ไป ไปลองไปเทสดูอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนนั้นมี ยู สิบเก้า ได้มีดีกรีก็คือไปง่ายหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวนะชุดยูสิบเก้าถ้าพี่จำไม่ผิดตอนนั้น มันมีดาวรุ่งที่แบบเยอะมากๆเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมก็หนึ่งในนั้นก็ของชื่อก๊อตด้วยแหละ
ครับ
ก็เจ้าอ้วนแล้ว เป็นคนที่คุมก็คืออาหนุ่ยเฉลิมวุฒิ
ใช่ครับ
เออ
พี่หนุ่ยครับ
อันนี้คิดเคยเคยคิดไหมว่าเอ้ยคนที่คนที่พ่อบอกว่าอยากให้เป็นแบบเนี้ยแล้วเราได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วย
ใช่ครับ
เออรู้สึกยังไง
ก็รู้สึก รู้สึกดีมากครับ
เออ
ตื่นเต้นแล้วก็สำคัญเลยได้วิชาจาก พี่หนุ่ยมาเยอะมากครับ
อ๋อ
ครับ
วิชายังไงอันนี้ก๊อตขยายได้ไหมเผื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้
ก็พวก อย่างเตะบอลเลยครับโยนบอลอะไรเงี้ยถ้าเราไปดูไม่มีใครบอกเราก็ไปดูทำไมเขาเปิดบอลแม่นอะไรเงี้ยเขาทำไมเขาต้องโอ้โหมีทั้งสกรูยึด
อา เออ
ลูกซื้อเวลา ลูกเตะยังไงให้ให้บอล backspin หมุนกลับให้เพื่อนรับง่ายอะไรเงี้ยครับบางทีใช่ครับ
อ๋อ เออ
มีเยอะมากเลยครับ
มันก็เลยเป็นอีกจุดจุดขายของเราด้วยไหมในการเล่นฟุตบอล
ใช่ครับก็พยายามศึกษาแล้วก็เอามาฝึกซ้อมอะไรเงี้ยครับ
เออ มันตอนนั้นเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยลูกอย่างเงี้ยมันมันสำคัญแต่ว่ามันจะมีมันก็ไม่ไม่ไม่ทั้งหมดที่เอามาใช้ทำไมก๊อตถึงถึงเห็นว่าเออจุดเนี้ยมันสำคัญแล้วแบบอยากจะฝึกฝน
ก็มันเหมือนมันเหมือนเป็นทีเด็ดของแต่ละคนเลยครับ
อืม
ถ้าเราฝึกซ้อมเรา มันก็เอาไปใช้ในสนามจริงได้อะไรเงี้ย
อ๋อโอเคถ้าชุดสิบเก้าปีชุดนั้นเนี่ย นอกจากก๊อตแล้วอะเอ่อมีใครอีกบ้างไหม
ที่ยังเล่นอยู่
ใช่
โอ้เล่นเกือบหมดทุกคนเลยครับ
ณตอนนั้น อืม
พวกสารัตปกเกล้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอน แล้วก็ พวกเยอะครับเกือบทุกคนยังเล่นอยู่ยัง
อ้อ ตามภาพ
อยู่ในเส้นทางครับใช่
ตามภาพนี้เนาะ
ตามภาพนะ
อ้อโอเคแล้วทีนี้เอ่อพอพอที่เราจบจากเยาวชนสิบเก้าปีแล้ว
ครับ
เส้นทางฟุตบอลเรา ที่เราวาดไว้อะมันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราจบ ทีมชาติมาแล้วนะ
ครับ ก็ โชคดีได้มีโอกาสที่ขึ้นไปเล่นลีกสูงสุดของประเทศครับ
เออ
อย่าง ที โอ ที ครับก็สโมสรแรกก็คือเล่นไทยลีกเลยครับ
อ๋อ
จบจากอัสสัมมาอะไรเงี้ย
โอ้โฮ โอ้ ก็จริงๆแล้วมันถ้าให้มองเป็นภาพธรรมดาเนี่ยกับนักฟุตบอลเยาวชนทีมชาติชุดนั้นเนี่ยไทยลีกมันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องที่แบบแปลกเลยเนาะมันเป็นปูทางมาอยู่แล้วแล้วก็มองอนาคตได้ไกลมากๆ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเข้าไปเล่นในไทยลีกมันแตกต่างไหมก๊อต
เอ่
จากที่เรา
อ
เล่นฟุตบอลมา
จากบอลนักเรียนแล้วขึ้นไปสู่อาชีพเลยซึ่งมันแตกต่างกันเยอะมากครับเพราะ
อืม
บอลอาชีพบอลนักเรียนมันไม่เหมือนกัน
อืม
คนละเรื่องกันเลยครับ เราต้องไปศึกษาใหม่เหมือนไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ
อืม
พอเราเล่นโอเคสิบสี่ เจ็ด สิบเก้าเราผ่าน ดีกรีผ่านเล่นให้ทีมชาติไปนู่นต่างประเทศคนดูเป็นหมื่นอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่เท่า มาเล่นไทยลีกก็ต้องมาเริ่มใหม่มา หาอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืมเหมือนกับเราก็เอ่อเกือบจะโละไอ้ความคิดต่างๆที่ผ่านมาหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เอามาต่อยอด
เหมือนมาศึกษาใหม่ว่าบอลอาชีพเขาเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม แน่นอนแหละทีนี้พอเข้ามาในบอลไทยลีก
ครับ
ยุคที่กำลังกำลังเฟื่องฟู
ใช่กำลังบูมเลยครับช่วง
กำลังบูม รายได้มันคือปัจจัยหนึ่งที่เอ่อ เป็นตัวแปรเลยแหละที่ว่าจากจากที่บอลนักเรียนเรา
แน่นอนครับ
อาจจะไม่มีเงินเดือนแต่พอเข้ามาแล้วรายได้ตอนนั้นน่ะ
ไม่มีเงินเดือนใช่ครับ ก็เยอะอยู่ครับก็พอประมาณหนึ่งครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา มาถูกทางแล้วไหม
ก็ด้วยถูกทางด้วยครับแต่ด้วย เออตอนนั้นเราก็เพิ่งยี่สิบ
อืม
เราจบม หก ผมก็ไม่ได้เรียนมหาลัยผมก็เดินเส้นทางฟุตบอลเลยมันก็ด้วยเรื่องเด็กด้วยแล้ว อยู่ๆมีเงินเดือนเยอะอะไรเงี้ยบางทีความคิดทัศนคติมันก็จะยังไม่แบบ
อืม
บรรลุนิติภาวะโตมันก็เหมือนเหลิงไปชั่วนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม เหมือนแบบว่าเฮ้ยเราก็ได้ที่ว่าเยอะเนี่ยมันก็หลักหมื่นขึ้นอะเนาะ
ครับ
หมื่นขึ้นซึ่งมันมันเยอะจริงๆ
ห้าหกหมื่นประมาณนี้
ห้าหกหมื่นโอ้โฮครึ่งแสนเลย
ยังไม่รวมโบนัส ก็ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับเหมือนที่เหมือนมันมีปัจจัยหลายอย่างครับ
อืม
เหมือนเราไปเดินไม่สุดอะไรครับ
อืม
ด้วย มีอะไรมา
ที่ที่ไม่สุดตรงเนี้ยก๊อตขยายได้ไหม พอขยายได้ไหม
ก็หลายๆอย่างครับเหมือนพวกการดูแลตัวเองอะไรครับ
อืม
แล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างเหมือน มันหลายๆอย่างมันรวมกัน
ถ้าถ้าให้ให้พูดที่ว่าการในเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับ
อันนี้เผื่อได้เป็นเป็นเอ่อประโยชน์กับน้องๆที่ได้ดูอยู่
ครับ
มันประกอบกับการที่เราเอ่อ ดื่ม
ครับ
เที่ยวด้วยด้วยไหมสมัยนั้นมันจะมี
มีครับมีครับมีครับ
เนาะ
ครับ
แล้วทีนี้มันเลยทำให้เอ่อ ระดับคุณภาพที่เราน่าจะไปได้สูงกว่าเนี้ยมันเลยทำให้แบบ
drop ลงใช่ครับ
ดร็อปลง อ๋อ
แล้วก็เรื่องทัศนคติด้วยครับ
เออทัศนคติ
ผมก็มีแบบว่าอย่างเรามีดีกรีมาอะไรเงี้ยขึ้นไปเล่น
อืม
แล้วยิ่งดูไทยลีกสูงสุดอะไรเงี้ยแล้วเราเด็กด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว เราก็เหมือนแบบทำน้ำเต็มไม่ค่อยฟังใครอะไรเงี้ยครับอีโก้สูงประมาณนั้นครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งมันไม่ถูกต้องครับ
อืม
มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับฟุตบอล
ที่ที่บอกว่าเอ่อไม่ค่อยฟังแล้วมีอีโกสูงเนี่ย ก๊อตยกตัวอย่างได้ไหมว่าเอ่อก๊อต เหมือนเหมือนแสดงออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนแบบไม่ค่อยฟังคนที่แนะนำอะไรเงี้ยครับ
เออๆ
อย่างเหมือนพี่หนุ่ยเขาบอกคำหนึ่งบอกว่าขนาดพ่อค้าลูกชิ้นเขาแนะนำเราก็ต้องเอามาฟังแล้วมาปรับว่ามันจริงไหมเราก็ต้องรับฟังทุกคนเลยครับ
อ๋อ โอ้โฮ จริง ๆ คำของ ของอาหนุ่ย เฉลิมวุฒิเนี่ย
ใช่ครับ
จากที่พี่ไปคุยมาหลายคนเหมือนกันนะ ที่ ที่ ที่ได้เป็น เป็น ไม่ ไม่ทั้งหมด แต่ว่ามันได้มีอะไรมาเตือนใจอยู่
ใช่ครับ
เออ แล้วทีนี้พอ พอเรา รู้สึกช่วงนั้นน่ะ มันทำให้เรา drop drop ยังไงบ้าง ก๊อตเล่าให้ฟังได้ไหม?
ก็เรื่องแน่นอนครับร่างกายก็ไม่ได้ร้อยฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
อืม
ครับ
แล้ว แล้วตอนใน moment นั้นน่ะ เรามองว่า เฮ้ย มัน มันต้องเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่า หรือว่ายัง ยังมองไม่เห็น
ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเองครับ
อืม
เพราะว่าคนเตือนก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเรามีเงินเดือนเยอะแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเราพอใจแค่นี้แล้วเราไม่จะพัฒนาต่อไปอะไรเงี้ย
เออ อืม
ซึ่งมันไม่ไม่ถูกต้องครับ
อืม
เพิ่งมารู้ตัวได้ก็ สามสี่ ปีครับ
อ๋อ แล้วอะไรที่มันทำให้เราฉุกคิดว่า เฮ้ย เรา เรา เอ่อ เราถลำลึกไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนแปลง
ก็ด้วยสภาพตัวเองที่เราเอ้ยเพื่อนเริ่มพัฒนาขึ้นไปแล้ว
อืม
เรายังอยู่ที่เดิมเผลอๆเราตกลงด้วยลงไปเล่นอย่างไทยลีกเราก็ลงไปเล่นดีหนึ่ง
เออ
ดีหนึ่งก็
ดี ดี หนึ่ง ในสมัยนี้ก็จะเป็น ที สอง
อ่าใช่ครับเราก็ยังไม่รู้ตัวเราก็ก็เล่นได้เพื่อได้ลงอะไรอย่างนี้เพราะเรายังยังยังมีฝีมือยังเล่นได้อะไรอย่างนี้ครับ
อา อา ๆ
แต่พอปีหนึ่งลงไปอีกแล้วเราก็เริ่มมองตัวเองทำไมเราขึ้นลีกสูงสุดไม่ได้กลับไปไม่ได้อะไรครับเราก็เริ่มมาพัฒนาตัวเองเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม แล้วทีนี้พอเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว มันส่งผลยังไงบ้าง มัน
ก็ดีครับ
เรา เรากลับขึ้นไปได้อีกไหม หรือยังไง?
ก็กลับไปได้ครับจากพิษโลกลงไปเล่นพิษโลก ดีสอง
อา
ไปเล่นแล้วก็ได้ขึ้นมา ดีหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นผมก็ขึ้นมาแอร์ฟอร์สตอนไทยลีกกลับมาอีกครั้งครับ
อา อ๋อ ตอนไทยลีก ตอนแอ แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด
ครับ
มาไทยลีก
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพอ พอเรากลับมาได้แล้ว มาพร้อมกับ เอ่อ ร่าง ร่างกายใหม่
ครับร่างกายใหม่ทัศนคติใหม่ความคิดใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างครับ
เออ เออ
ครับ
แล้วมัน มันดีขึ้นไหม?
มันดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนครับ
อืม
แต่ด้วยจังหวะชีวิตด้วยหลายๆอย่างเหมือนที่ผมเคยพูดทั้งปัจจัยไม่ไม่ใช่ว่าจะร่างกายอย่างเดียวหรือความคิดอย่างเดียวอยู่ที่ระบบการเล่นด้วยเรื่องในสนามด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา เออ
บางทีเล่นเก่งจริงแต่เล่นไม่เข้าระบบโค้ชก็ไม่ได้ครับ
อืม
โค้ชก็ไม่เอาอะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องเล่นเหมือนเล่นบอลเก่งแล้วเล่นไม่เป็นมันก็อย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ เหมือนไม่เข้าระบบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วทีนี้พอวันที่เราคิดได้แล้วเนี่ย กับอายุมัน ก๊อตรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ คิดได้แหละ แต่มัน
แต่มันทรงตัวแล้วครับ
มันมัน มัน สายไปหรือเปล่า ณ ตอนนั้นน่ะ
ก็ถามว่าสายไปไหมก็ มันก็ เกือบสายครับมันก็อายุเริ่มเยอะขึ้นครับ
อา อืม
มันก็เริ่มทรงตัวไม่เหมือนแบบมันก็มีแบบพวกเยาวชนขึ้นมาใหม่ดาวรุ่งขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม เพราะว่าช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่าย เด็กวัยรุ่น เด็กสมัยใหม่ขึ้นมาเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อา แล้วตอนที่ เอ่อ ที่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มัน ร่างกายเราอะ มันทำให้ยืนระยะ ได้ อย่างที่เราควรจะเป็นไหม?
ก็ยืนระยะได้พอสมควรครับ
อืม
ดีเลยครับตอนที่กลับมาเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยครับ
พออา อืม ผ่านมามีเรื่องราวที่ ที่รู้สึกว่า เราถ้ากลับไปย้อนกลับไปได้
ครับ
เราจะไม่ทำ มีไหม?
ก็มีครับ
อืม
ก็ในนามทีมชาตินะ <laughs> ก็จะเก็บตัวอยู่ฝึกซ้อมอะไรครับไม่ออกไปไหนทะเลถลายไปไหน
อ๋อ อ๋อ ก็คือก็ ก็มีจุดที่แบบอยากกลับไปปรับปรุงใหม่ด้วยอะเนาะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ทำตัวฟิตตัวเองมากกว่านี้ไม่ปล่อยตัวอะไรครับ
อ๋อ ที่ <tsk> มัน พี่อยากรู้ ปล่อย ที่ปล่อยตัวเนี่ย มัน มันปล่อยยังไง แล้วมัน มันเผลอแล้วมันกลับมา ใช้ระยะเวลาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก๊อตบอกได้ไหมว่าปล่อยยังไง?
ก็คือแบบเที่ยวอะไรเงี้ยเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยครับดื่มอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ซ้อมก็ไม่เต็มที่แน่นอนครับถ้าเราไปดื่มมานอนดึกมันซ้อมมาซ้อมไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
อืม ก็อย่างที่ก๊อตบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เรารู้สึกว่าเรา เรามั่นใจในตัวเอง
ใช่ครับ
Self ในตัวเองสูง
ครับใช่ครับ
เออ มันเลยทำให้เรา เออ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ ได้ฟัง
ใครครับ
แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเรา เฮ้ย มันยังไปได้
ใช่ครับ
ในตอนนั้น มันเป็นช่วงที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ
เออ โอเค แล้วทีนี้ เอ่อ ถ้ามีน้อง ๆ ที่แบบ เฮ้ย เรามีความคิดแบบ แบบก๊อตเนี่ย อยู่ เออ แล้วยังไม่ ไม่รู้ว่าเราคิดอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ก๊อตอยากจะบอกอะไรไหม?
ก็ อยากให้มองตัวเองดีที่สุดครับมองว่าเราจุดเสียอะไรหรือว่าเหมือนที่ผมแนะนำไป ให้ฟังทุกคนไม่ว่าจะพ่อค้าลูกชิ้นหรือใคร
อืม
ที่มาแนะนำเราเราก็อันไหนที่ดีเราก็เราเก็บมาฟังก่อน ว่าดีไหมถ้าไม่ดีก็เราก็ไม่ต้องปล่อยไปถ้าดีก็เราก็ต้องเอามาฟังแล้วก็มาแก้ไขอย่างเงี้ย
อืม ก็เหมือนกับว่า เอ่อ เรา ถ้า ถ้าในสุภาษิตก็ประมาณทำเหมือนให้เป็นน้ำครึ่งแก้ว
ใช่ครับอย่าน้ำเต็มแก้วอะไรเงี้ย
อา อืม อันนี้จริง ๆ พี่ก็ได้ยินของอาหนุ่ย เฉลิมวุฒิ เขาสอนอยู่
อืม
<chuckles> ประจำ
สอนเหมือนกันนะ
เนาะเออ
ครับ
แล้วทีนี้ เอ่อ ปัจจุบันที่ก๊อตบอกว่าก๊อตทำฟุตบอล สโมสรฟุตบอลอยู่ สนามฟุตบอลด้วย
ครับ
เอ่อ ก๊อตมีแนวทางไงที่แบบว่า เออ เราอยากใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ย มามาสอนบ้างอืม
มาสอนเด็ก academy เยอะแยะมากครับ
อืม ยังไง
อย่างแรกเลยพื้นฐาน basic แน่นอนเราสอนอยู่แล้วเรื่องฟุตบอลแต่อีกเรื่องหนึ่งคือเน้นที่สุดเหมือนโค้ชเกมทำด้วยกันอะไรเงี้ยพี่ชาย
อา อา
ก็เรื่องความคิดทัศนคติครับ
อืม แล้วเห็นว่าก๊อตทำ ทำเพจ Low Dive
ใช่ครับเพจ
มัน มัน มันเป็นเพจเกี่ยวกับอะไร
ก็สอนพวกเทคนิคอะไรเงี้ยลูกเตะลูกอะไรที่เคยสัมผัสกับโค้ชระดับที่เขาถ่ายทอดให้เราเราก็อยากมาถ่ายทอดให้
อ๋อ
เด็กๆหรือว่าใครดูอะไรเงี้ยก็อยากฝาก
อ๋อ
คนที่เล่นบอลเด็กหรือว่าขึ้นมาใหม่เนี่ยอย่าวัดกันแค่ สองสาม ปีครับ
อืม
อยากให้วัดกันยาวๆอยากให้ยืนระยะให้ได้ครับยืนไปถึงทีมชาติชุดใหญ่หรือว่า เล่นบอลจนเลิกเลยครับอยากให้ยืนระยะให้ได้บางที คนเด็กผม แม้แต่แต่ก่อนแต่ตอนนี้มา academy ผมเจอเด็กบางคนก็ เล่นได้พอเล่นได้หน่อยก็เริ่ม act และเริ่มแบบว่า ไอ้นี่แหละครับ
อา ๆ ๆ
มันก็ซึ่งผมก็ อย่างผมไปเห็นที่อื่นแต่ผมไม่ได้บอกที่ไหนอะไรเงี้ยผมก็อยากไปสอนอะไรเงี้ยครับ
อา จริง ๆ มันก็โคกับเรื่องของทัศนคติใช่ไหม
ใช่ครับโคกัน
อืม ๆ เออ แสดงว่า ใน ในการทำสโมสร ที ที เอ็ม
ครับ
ที เอ็ม ฟุตบอลนี่เนาะ ก็จะมีแนวคล้าย ๆ คล้าย ๆ กัน
ครับ
วิสัยทัศน์ก็คือให้เรา ให้เราปลูกฝัง
ครับ
นัก นัก นักฟุตบอลสมัยใหม่ว่ามีทัศนคติที่ดี
ครับ ก็ทัศนคติครับ
อา
ยืนระยะให้ได้ครับก็อย่าวัดกันแค่ สองสาม ปีครับ
อาโอเค
บอลเด็กครับ
แล้วผู้ปกครอง ที่อยากให้ฟุตบอล ไอ้ ให้ลูก ๆ หลาน ๆ มาเล่นฟุตบอล
ก็ให้มาครับเพราะอย่างแรกเลยคือ ได้ออกกำลังกายได้ห่างเกมได้สิ่งยั่วยวนเพราะเดี๋ยวนี้มันอันตรายมากครับ
อืม
สิ่งยั่วยวนของเด็กอะไรเงี้ยครับ
อา โอเค แล้ว เอ่อ ในมุมมองของก๊อต กับ การที่ฟุตบอลในสมัยนี้ ที่จะสามารถสร้างอาชีพได้ ก๊อตอยากจะฝากอะไรบ้าง
ก็ทำให้เต็มที่เพราะเดี๋ยวนี้ฟุตบอลมันเป็นอาชีพเต็มตัวครับอย่างทุกคนก็เห็นมีทั้งข่าวมีทั้งอะไรเงี้ย ซึ่งเงินเดือนก็แต่คนก็เยอะมากถ้าขึ้นไปเล่นสูงสุดก็เลี้ยงดูพ่อแม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็อยากฝากผู้ปกครอง academy ทุกคนก็ ก็ดีใจที่เขาเห็นทุ่มเทมาช่วยลูกอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอเค ก็ทีนี้อยากให้ก๊อตฝากอะไรกับ เอ่อ ที เอ็ม ฟุตบอลครับ
ครับก็ฝากสนามด้วยครับ ซึ่งมาออกมาทำเองกับครอบครัวอะไรครับ ฝากสนามแล้วก็ฝาก academy อะไรเงี้ย
โอเค ก็วันนี้
เดี๋ยวขึ้นไว้
ได้เลย ก็อยู่ตรงที่จตุโชติ
จตุโชคครับ
จตุโชติ
ลงมอเตอร์เวย์ครับ
โอเค เรียบ เรียบ เอ่อทางด่วนจตุโชติเนาะ
เรียบ ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวขึ้น ขึ้นเพจไว้ให้ด้วย
ครับ
นะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์บทคุยนะครับกับน้องก็อต อรรถพลถมมานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเชื่อว่า น้อยๆอย่างน้อยๆนะครับก็ได้เป็นบทเรียนนะครับจากประสบการณ์ที่ดีจากน้องก๊อตนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับ สโมสร ที เอ็ม ฟุตบอล คลับของน้องก๊อตแล้วก็น้องเกมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจนะครับฟุตบอลเล่าเรื่องกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ